อ่ะ
มา
จบครึ่งแรกนะครับ
โอ้โห
รอบรองชนะเลิศนะฮะฝรั่งเศสนำ
สนุก
โมร็อกโก 1-0 และได้ประตูเร็วมาก
นาทีที่5
นาทีที่ห้า
แป๊บเดียวเองขึ้นนำชิงจังหวะขึ้นนำก่อน นะฮะเดี๋ยวรอคนมาดูแป๊บหนึ่ง
คือหลังจาก อ่า
รอก่อนรอก่อนรอก่อนรอ
ใช่ใช่ใช่
รอก่อนตอนนี้เดี๋ยวคุยเรื่องอื่นไปก่อน
สักแป๊บ
อ่ะ
เพราะตอนนี้เดี๋ยวเขาต้องเข้าห้องน้ำกันก่อน
ธรรมดาปกตินะจบขึ้นก็ต้องแวบไปเข้าห้องน้ำนิดนึงชิงช่อง
เมื่อตอนที่ เราดูบอลกันอยู่กับพี่ป๋องกับคุณกุยเนี่ย
ครับ
ครับ
กุยก็ชวนพี่ป๋องคุยเรื่องสมัยพี่ป๋องนี่เป็นนักฟุตบอล
สนทนากัน
นะฮะแล้ว ก็ได้รู้ประวัติของพี่ป๋องเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยว่ามีเคยตีลังกายิง
ครับ ใช่จักรยานอากาศ
แต่อากาศ
จักรยานอากาศ
ตอร์ปิโดบก
แล้วก็เล่น
โอ้ตอร์ปิโดบกด้วย
พี่ป๋องเนี่ยเป็นนักเตะอเนกประสงค์
ใช่ใช่ใช่
แบ็คขวาก็เล่นได้
เริ่มต้นจากกองหลัง
เริ่มต้นจากกองหลังก่อน
เริ่มจากกองหลัง
แล้วก็ขยับมาเป็นกองกลาง
ฮะ
อันนี้คือโค้ชเห็นแวว
แล้วผมก็เลย พูดชื่อนักบอลยุคพี่ป๋องที่เล่นทีมเดียวพี่ป๋องพี่ป๋องก็บอกว่า
ใช่
ไม่ได้เรื่องเลย
คือไม่
หมายถึงเพื่อนพี่ใช่ไหม
เพื่อนพี่ป๋อง
ไอ้ลิงมนตรี
อ่ะพี่มนตรีอะไรเงี้ย
อันนั้นกระจอก ไอ้นั่นสำรอง บอลจึกจักจึกจักบอลอยู่กับที่อ่ะ
ฮะ
เท้าก็ทำเป็นแบบจึกจักแต่ว่าบอลไม่ไปไหน
แล้วก็พี่โจนูโว
โจเก่ง
เป็นผู้รักษาประตู
เป็นประตู
แต่ว่าคือเป็นแบบเหมือนกับว่าคู่ใจพี่ป๋องเหมือนวากาบาชิวากาบายาชิอะไรอย่างนี้เลย
เออมาเวชิ
พอเขาเล่นประตูส่วนพี่เล่นแบ็คขวาตอน
ฮะ
แบ็คขวา
นั้นตอนสมัยรุ่นม.3
ฮะ ครับ
อืม
ม.3
แล้วตอนนั้นก็เดินสายแล้วตั้งแต่เด็กเลย
ชาก็เดินสายแล้ว
เดินสายหาเงิน
หาเงิน
ได้ข่าวแบบไปที่ไหนเขาก็
ก็เตะบอลกินตังอ่ะรัวละร้อยแต่ก่อน
ไม่ค่อยอยากเจอเจ้าถิ่นเขาก็ไม่อยาก
ไม่ค่อยจะเจอ
ก็ไม่กลัวไม่กลัวใคร
แข่งด้วย ไม่กลัวด้วย
ไม่กลัวใครไม่กลัวใคร
ฮะ
เหมือนเขาเช็คกันใหญ่เลยว่าป๋องมาไหม
ถ้ามาเขาก็ไม่อยากเล่นด้วยอ่ะ
แล้วจากแบ็คขวาจากกองหลังจากแบ็คขวาแล้วไงต่อฮะ
ก็เสร็จแล้วเราก็เหมือนกับ โค้ชใจที่คงเห็นแวว
ครับผม
เฮ้ยไอ้นี่มันแบ็คขวาไม่ได้แล้ว
เสียของ
ขยับเสียของจับมาเล่นเป็นกองกลาง
เขาคงเห็นอะไรในตัวพี่
เป็นมิดฟิลด์ประเภทไหนฮะประเภทไหน
เป็นมิดฟิลด์ วิ่งพล่านทั่วสนาม
ถ้ายุคนี้ก็ต้องใช้คำว่า box to box อะไรอย่างนี้
Box to box
หมายเลข10อ่ะเป็นกองกลางหมายเลข10
อ๋อเป็นหมายเลข 10เลยเป็น playmaker เลย
playmaker เลยเพราะว่า sense ในการจ่ายบอลอะไร
ฮะฮะ
sense บอลแล้วก็การแบบว่าการต่อเชื่อมระหว่างแผงหลังแผงหน้าอะไรอย่างเงี้ย
มัน
ฮะ
เรื่องนี้มันสอนไม่ได้นะพี่ป๋อง
ก็จะมาจากที่เรา มันสอน
แล้ว
เรื่องนี้สอน
ก็ไม่ได้
ก็ไปเสียดายตรงที่ว่านัดชิงจตุรมิตร
ไม่ได้
ถ้าผมจำปีไม่ผิดประมาณ2027
ใช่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 
2527 28 ประมาณเนี้ย
ใช่
เจ็บหรือไงฮะ
เข้าชิง
เจ็บนัดชิง
โอ
เป็นไร้พี่ป๋องจำได้ไหมมันเป็นอะไรบาดเจ็บ
น่าจะ hamstring
อ๋อ hamstring ฮะ
hamstring
ไปทำอะไรมาครับพี่โดนเตะเจ็บ
ครับผม
ก็ช่วงนั้นก็โดนก็ธรรมดานะมันเล่น
โอ้
คือคน
บอลมันก็โดนมีปะทะ
คล่อง
คนคล่องต้องเตะ
บางที
ก็โดนคู่แข่ง
สอยบ้างเตะบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก็ตอนที่พี่ป๋องคุยกับผมกับคุณกุยช่วงที่ฟุตบอลแข่งเนี่ย
ครับ
พี่ป๋องไม่ได้พูดเล่นนะฮะ
ไม่ได้พูดเล่น
คือเอาจริงเอาจังเลยคือพูดเหมือนกับตอนที่เราออกรายการแล้วทุกคนเนี่ยนะฮะเวลาเราดูก็นึกว่าพี่ป๋องแบบ
เอาจริง พูดเล่น
โมเอาฮา
โม
อันนี้คือยืนยันว่าไม่ใช่เรื่อง
โอ้โหมึงจ้องตากูสิวะ กูจะมาโกหกมึงเพื่ออะไรมึงก็น้องกู
และ ที่สำคัญนะฮะทุกท่านเมื่อกี้คุยกันมาพี่ป๋องบอกนักบอลไทยเนี่ย ถ้าระดับทีมชาติพี่ป๋องบอกว่ามีเหนือกว่าพี่ป๋องแค่คนเดียว
ยอมแค่คนเดียว
ใช่
คือพี่ตุ๊กปิยพงษ์ผิวอ่อนแค่คนเดียวเลย
ถูกต้อง อันนี้คือคารวะเลย
นอกนั้นก็พี่ป๋องก็ดูเฉยๆหมด
ก็ธรรมดา
อ๋อ พี่ป๋องอย่าหัวเราะดิ อย่าหัวเราะดิเขากำลังมา
ไม่ใช่ก็มึงอ่ะมึงชอบชวนกูหัวเราะอ่ะ
คนเขากำลังมาเขากำลังเชื่อ
มาเพราะแต่ก่อนเนี่ยบ้านอยู่สะพานใหม่เสร็จแล้วก็พี่ตุ๊กเนี่ยเล่นอยู่ทอ
ครับ
อืม
ก็จะมีสนามในสนามของทหารอากาศอ่ะ
อ่าอ่า
เราก็จำว่าเรากับเพื่อนอ่ะ
ครับ
4-5 คนอ่ะก็ขี่จักรยานไปดูพี่ตุ๊กไปดูพวกในสมัยก่อนก็มีพี่
อืม
ครับ
ประทีปปานขาว
อ่า
พี่ชลอหง
อืม
อ่าพี่ออด
จรพี่
ครับ
อ่า
ตุ๊กพี่สมศักดิ์คำมณี
โอ
ครั้บ
พี่กรรมนาถอ้างสูงเนิน
อ่
โอ้โห
เราก็ไปนั่งดูยืนเนี่ยดูแล้วเราก็เตะบอลเนี่ยบางทีเขา
า
อืม
เตะบอลมาเราก็วิ่งไปแบบไป
อ
อืม
เก็บื
ม
แล้วก็
บอลเลย
คือยอมพี่ตุ๊กคนเดียว
พี่ ผมก็เลยถามว่าทำไมเนี่ยนะฮะพี่ป๋องถึงไม่เล่นฟุตบอลอาชีพไปเลยตั้งแต่
ครับ
อ่าอ่าอ่า
ตอนนั้น พี่ป๋องบอกเล่นบอลไม่ดัง
ตอนนั้นมันไม่ได้
เล่นบอลไม่ดัง
ยุคนั้นนะ
ยุคนั้น
ยุคนั้นมันไม่ได้อ่ะ
คือยังไม่เป็นอาชีพแบบยุคสมัยนี้ด้วยเงิน
มันยังไม่เป็นอาชีพใช่ใช่
เสียดายใช่ไหม
ก็น้อยอะไรเงี้ยก็เลยไม่เอา
ใช่ ไม่เอา
ถ้า
อย่าหัวเราะนะฮะอย่าหัวเราะ
ไม่หัวเราะอยู่แล้ว
อย่าหัวเราะนะโอเค
ก็มันเรื่องจริงไอ้หมูคือมึงถามกูกี่รอบกูก็เล่าเหมือนเดิม
อ่าถ้า
ก็เหมือนเดิมหมดจริง
พี่ป๋องเป็นสายอาชีพแบบทุกวันเนี้ย
แต่ปัจจุบันนี้นะ
เผลอๆนี่โอ้โหเจลีกเคลีกนี่ไม่มองแล้ว
ก็ไปพรีเมียร์ลีกเลย
อย่างเจชนาทิพย์พี่ป๋อง
ไปพรีเมียร์ลีกเลย
ไปพรีเมียร์ลีกเลย
เจชนาทิพย์พี่ป๋องว่าเก่งไหม
ก็ถือว่าน้องใช้ได้
อ๋อใช้ได้นะ
น้อง
น้องใช้ได้ใช้ได้
แล้วถ้า
ใช้ได้
น้องใช้ได้น้องใช้ได้
ไปเทียบแบบ อายุเท่ากันตอนเทียบกับอายุเท่ากัน
ก็น่าจะเก่งกว่าเจ
อะไรนะ
ก็น่าจะเก่งกว่าเจ
พี่ป๋องใช่ไหม
อ๋อตอนอายุเท่ากัน
แต่ไอซอนไม่ต้องไปนับนะ
เอาไหมฮะ
ไอซอนนี่ถือว่าก๊อกแก๊ก
งอแก๊กเลย
ไอซอนนี่ก๊อกแก๊กเลย
เขาเพิ่งเลิกเล่นทีมชาติแล้วแบบว่าโอ้โหมีเสียความ
นั่นธรรมดามากนั่นธรรมดามาก
ธรรมดา
เฮ้ยพูดมึงหัวเราะอะไรกันวะเฮ้ย พี่กูนะเว้ย
ไม่คือเด็กมันไม่เห็นไอ้บูไม่อะไรอย่าไป
ไม่อันนี้ไม่ใช่พูดท่านผู้ชมนะอันนี้ผมด่าทีมงานอยู่
รู้
คือพี่พอพี่ป๋องพูดปุ๊บทีมงานมาหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกักกิ๊กกัก
มันเพราะว่ามัน
มาสะกิดกันหัวเราะกิ๊กกักกิ๊กกัก
เพราะมันไม่ได้เห็น
ไอ้ตัด
ไม่เป็นไรหมุนใจเย็นๆคือมันอาจจะไม่ได้เห็นเพราะว่ามันเป็นเด็กรุ่นหลัง
ครับ
มันไม่ได้เพราะยุคนั้นเนี่ยมันไม่ได้มีกล้อง
อ่า
มือถือมันยังไม่มีกล้อง
ได้
ครับ
เนี่ยวิดีโอเนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องแบบโอ้โหราคามันแพงมาก
ใช่ใช่ มันก็เลยไม่มีหลักฐานอะไรมากมาย
ไม่มีหลักฐาน
มาแล้ว
แต่พี่จอมนี่คือด่าทีมงานจริงๆนะ
ด่าทีมงาน
ใช่
คุณกุย
ด่าทีมงานนะ
ไม่ได้เกี่ยวคุณผู้ชม
แป๊บนึง คุณ M14
ครับ
คือเมื่อกี้เราคุยเรื่องสมัยพี่ป๋องเล่นให้กรุงเทพคริสเตียนจตุรมิตรเนี่ย
ครับ อ่า
ตอนนั้นสวนกุหลาบเขาเป็นเจ้าพ่อเลย
เป็นเต้ยเลยอ่ะเซียน
ก็จะมีนักบอลอย่างสาธิตจึงสำราญสุรพรชัยพวงไพบูลย์
ไอ้ประกาศไอ้ประกาศ
อดุลมลิพันธ์
โอ้ย
มีคนถามมา
ครับ
ครับ
อดุลมลิพันธ์เก่งระดับไหนครับพี่ป๋อง
ก็ทีมชาตินะอดุลน่ะ
ทีมชาติ
อืม
ทีมชาติเขาสูงตัวใหญ่แล้วเขาหล่อแล้วเขาเก่งลูกมง
อืม
แล้วเทียบกับพี่ป๋องครับพี่
อืม
ก็พอกันแหละ
พอกัน
อืม
พอกันแหละพอกันแหละพอกันแหละแต่ว่า
โอ้ยังพอกัน
ส่วนยุคนั้นต้องยอมรับว่าทั้งสวนทั้งเทพศิรินยุคนั้นเนี่ย
ครับ
อืม
เขาเป็นบอลแค่ว่าเป็นเจ้าพ่อนักเรียนขาสั้น
โอ้อ่าไม่เทพซีไม่ได้เข้าชิงเหรอพี่จตุ
อืม
ยุคนั้นเขาชิงกันจตุเนี่ยยุคนั้นนะ
คู่กันเลย
สวนชิงกับเทพ
อืม
ตลอดเลยอืม
ชิงหนึ่งนะ อาสามชิงคริสเตียนนี่ชิง
อืม
ชิงอันดับสาม
3-4
อืมมีคนด่ามาแล้ว
จนกระทั่งมีพี่ป๋องอ่ะมีคนด่ามาละ
มีคนด่าบอกเมื่อไหร่พวกมึงจะวิเคราะห์บอล
ใจเย็นคือนี่คุยเพื่อช่วงเข้ารายการใหม่ๆรอทุกคนเข้ามา
รอทุกคนเข้ามารอทุกคนเข้ามา ไม่ต้องห่วงวิเคราะห์อยู่แล้ว
รอทุกคนเข้ามาใช่ใช่
มาหน่อยนิดนึงเรื่องพี่ป๋องเขาบอกเรื่องป๋องเดี๋ยวมาสัมภาษณ์ต่างหากได้ไหมอะไรเงี้ยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆแบบสลับกัน
อ่า สลับกัน
สลับกันนะฮะ
ไม่อยากให้เครียด
ไม่อยากให้เครียดแต่นี่คือเรียกรอคนแค่นั้นเอง
รอคน
เรื่องเกมเนี่ยนะฮะ ตอนเปิดมาปุ๊บเนี่ย ผมเห็นทั้งสองทีมเนี่ย ระมัดระวังก่อนเลย
ใช่
ต่างฝ่ายต่างเรียกว่าดูเชิงมึงก่อน
รัดกุมก่อน
มึงก็ดูเชิงก่อนคือฝรั่งเศสก็ถอยไปในแดน
เออ
อืม
โมร็อกโกก็อยู่ในแดนคือพูดง่ายๆว่ายังไม่ออกอาวุธ
ใช่
เออ
แต่ฝรั่งเศสเห็นไหมฮะเขาเคาะบอลกันไปเคาะบอลกันมาปุ๊บ อยู่ดีๆเขาเห็นช่อง
อืม
นะฮะเป็นจังหวะที่ <coughs> อองตวนกริสมันเนี่ยไปหลบอยู่ข้างหลังกองหลังคนหนึ่งผมจำชื่อไม่ได้
ใช่ใช่
นะฮะแล้วก็กลางฝรั่งเศสเขาได้เขาแทงบอลตรงๆเลย
แทงจึ้งเลย
เขาแทงปุ๊บเนี่ยผมมองว่ากองหลังคนนั้นไม่ทันระวังที่กริสมันเนี่ยอยู่ข้าง
ใช่
อ่าอ่า
หลัง คือพูดง่ายๆว่าเขาไม่ได้ดูตัว
อืม
อ่า
เขาเลยพยายามที่จะชิงจังหวะสกัดบอล
อ่า
ปรากฏชิงแล้ววืด
ไม่โดน
ใช่
ชิงพลาด
สกัดไม่โดน
กริสมันได้บอลไปปุ๊บนั่นคือที่มาคือต้นเหตุของการเสียประตูข
ใช่ใช่ใช่
เออถ้าแต่ว่าถ้าหมายว่าถ้าเกิดเขารู้ว่า
องโมร็อกโก
กรีซมันอยู่เขาจะไม่สกัดเสี่ยงแบบนั้น
อ่า เขาอาจจะ
เขาจะ
อืม
ไม่เข้าจังหวะนั้นอาจจะไม่ชิงจังหวะเล่นใช่ไหม
ไม่เข้า ไม่ใช่จังหวะเล่น
อืม
อาจจะตาม mark ตัวไปก่อนหรืออะไรก็ว่านไป
อ่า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 
นะแล้วก็
แล้วทีเดียวเลยนะพลาดทีเดียวเสร็จ
คุณกุยแล้วผมดูภาพช้าพี่ป๋อง
ใช่ อืม
มีดวง
ก็มี
คือจังหวะกรีซมันเปิดมายิงวืดคือถ้าไม่ยิงวืดมันติดบล็อกอ่ะ
เหมือนจะเปิดมาเอ็มบัปเป้มั้ง
อืม อืมอืมอืม
ใช่ไหม
คือมายิงวืดติดบล็อกแล้วบอลกระเด้งไปกระเด้งมาไปเข้าทางของไอ้
อืม ไอโรเนส
อ่า
แอคลองเดส
เตโอไอโรเนสยิงเข้าไป
คือแบบอยู่ดีๆจังหวะมัน timing มันไปทางนั้นพอดีเลย
แล้วฟาดไปตะกร้อเลยอ่ะเออ
อืม แล้วฝรั่งเศสก็จ่าแจ้งก็อาจจะมีแค่ทีนั้นนะครั้งเดียวนะ
ใช่
อืม
ครั้งนั้นนะแต่ว่ากลายเป็นว่า
แต่ก็มีชนเสาอีกทีนึงด้วย
แล้วมีชนนี่ไงที่ชิลูยิงชนเสา
มีชิรูยิงหลุดไปยิงชนเสาอีกทีนึง
ใช่ใช่ที่ลงยิงชนเสา
อืม
ทีเนี้ย ผมเห็นฝรั่งเศสนำนะตอนนั้นยอมรับเลยว่า คิดว่า ไปทางฝรั่งเศสละคิดว่าหลังจากนี้คือประตูที่สองละโมร็อกโกอาจจะปั่นป่วนหรืออะไรก็
อ่า
ครับ
ว่าไป หุย
ปรากฏว่า
โอ้
เห็นไหม
สู้ดีเลยคราวนี้โมร็อกโกสู้แล้วสู้แบบสู้ดีเลยสนุกเลยอ่ะกลายเป็นว่าสู้ได้
สู้สู้เล่นดี อืม
เฉพาะอย่างยิ่งช่วงท้ายครึ่งแรกนะฮะเขาเรียกว่ากดฝรั่งเศสนี่โอนเอ็นเลย
แล้วกดดันฝรั่งเศสได้เยอะโอ้
เกือบไปอ่ะ
ใช่มา
เกือบตีเสมอ
เกือบไปอ่ะเกือบไปอ่ะ
ใช่ใช่
นะเกือบตีเสมอได้มีลูกตีลังกายิง
เนี่ยโอ้ลูกนั้นอ่ะ
ซึ่งพี่ป๋องก็บอกว่า
ธรรมดา
ก็เคยทำมาแล้วเออเคยทำมาแล้วตอนสมัยเรียน
คือทำไมพี่ป๋องลูกแบบนี้
ตอนนั้น ซื้อภาษามายัง
มาแล้วสิ
ตอนนั้น
สมัยพี่มีจิมภาษาแล้ว
มีซื้อภาษาแล้วแต่ว่าพี่ป๋องไม่ได้จำมาจากการ์ตูน
ก็จะเราก็เป็นคนดูการ์ตูนอยู่แล้วเราก็ดูจิมภาษาสมัยก่อน
ที่ตีลังกา
อืม
ที่ดูการ์ตูนช่องห้ามั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ครับใช่ฮะ
เราเห็นสิ่งที่สื่อภาษาทำเนี่ยก็คือเราทำมาหมดแล้ว
เออมันก็เขาเป็นแรงบันดาลใจของเด็กรุ่นนั้นน่ะ
ฮะ
จิมภาษาเนี่ยเราก็ต้องรอดูอ่ะ
ครับ
อืม ผมถามลูกจักรยานอากาศไอจักรยานอากาศของเขาหน่อยพี่เขาพลาดตรงไหนมันยิงผมว่า
อืม
อันนี้ผู้เชี่ยวชาญ
ยิงดีนะแล้วไปชน
ก็
หลังผู้เชี่ยวชาญ
เสา
ดีไปแต่ว่าจังหวะฟาดมันยังไม่แรงพอ
อืม
มันยังไม่แรงพอคือมัน
ตรงมันยังไม่แรงพอ
จักรยานอากาศแต่ว่ามันยังสูงไม่มาก
อ่า
ถ้ามันจะให้ดีมันต้องสูงกว่านี้หน่อย
เออเออจะ
คือนักบอลคนอื่นเวลาเขาจักรยานอากาศเขาจะทิ้งตัวหลังเขาจะลงพื้น
ใช่
อ่า
แต่พี่ป๋องเวลาจักรยานอากาศอะ
เขาเอาหน้าลง
ฟาดเท้าไหนเท้านั้นลง
เราจะซ้ายก่อนซ้ายขึ้นมาก่อน
อ๋อเอา
ฮะ
เหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงซ้ายปุ๊บแล้วขวาฟาด
เบี่ยงซ้ายปุ๊บ อืม
แล้วขวาก็ลง
แล้ว เอาจังหวะลงต้องนี้ลง
ปุ๊บมีใส่เกลียวมีอะไรไหมฮะ
อันนั้นเกินไปนั่นดูโมอันนั้นดูโมละอันนั้นดูโมละดูโมอันนั้นโมไปละโมไปละมันจะลง
เอาเกินไปนะเอาเกินไปครับครับอันนั้นโม้กันไปหน่อย ฮะ
มี
มาได้มาใส่เกียร์แล้วมา แต่มันนั่นมัน
ไม่มี
ไม่ใช่อัน
อันนั้น
ยิมนาสติก
นั้น
ยิมนาสติก
แล้วเออ
เอาฮาเกินไปหน่อย
มีฟาดแล้วลงมาแล้วหน้าลงไหมพี่
อันนี้ถามแบบอันนี้ดูไม่ฉลาดนะ
ไม่ได้ละอ๋อไม่ใช่
ถามไม่ฉลาดนะ
ไม่
อันนี้มึงถามแบบแซ่
ถามแบบแซะอ๋อ
เออมันแซ่ใครจะเอา
ถามแบบแซ่
โอเคโอเค
หน้าลงไอ้กุยจังหวะฟาดยังไงมันก็ต้องเอาแผ่นหลังลงอยู่แล้วเออ
อ๋อเขาบอก ไม่ได้คือบางทีบิดแล้วมันเยอะไปหน่อย
อาร์มก็เอานี้ลงอยู่แล้วแต่ลงยังไงให้ไม่ให้เจ็บ
อ๋อ อื
คือมึงจะบอกว่าพี่ป๋องเอาหน้าลงหน้าเลยเป็นอย่างนี้
ม
ใช่ไหม ที่มึงพูดเนี่ยมึงจะพูดอย่างนี้ใช่ไหม
ก็เป็นอย่างนั้นตั้งแต่ตอนเลี้ยงแท่งปูนแล้วพี่
ฮะ
ตั้งแต่เลี้ยงแท่งปูนแล้วไม่ใช่เหรอก็แปลว่าลูกจากยานอากาศเนี่ยยังทำได้ไม่สมบูรณ์แบบพอ
อ่าแต่ก็ถือว่าดีแต่ก็ถือว่าดี
อืม
อืม
ก็แต่ว่า เรื่องของโมร็อกโกเนี่ยถือว่าสู้ดีนะพี่ป๋อง
ใช่ใช่ใช่ก็เหมือนที่พี่ป๋องบอกไงว่าถ้าสมมุติว่าเกมเนี้ยฝรั่งเศสได้เร็วอ่ะ
สู้ดีนะ
ครับ
เกมจะสนุก
อืม
แล้วก็ได้เร็วแล้วก็เกมสนุกจริง
เออจริง
อืม
เออ
จริงคือโมร็อกโกก็ต้อง ดันเกมขึ้นมากขึ้น
ถูกเล่นรับมากไม่ได้แล้ว
ไม่รับแล้วอ่ะ
พูดถึงโมร็อกโกนิดนึงตอนแรกเนี่ยวางหลังเซนเตอร์แบ็กเนี่ย3คน
อืม
นะแล้วปรากฏว่าเล่นไปได้สักประมาณ20นาที
เจ็บ
ใช่ก็
ซาอิสใช่ไหมคุณกุย
เจ็บเจ็บ
ซาอิสเจ็บ
นะก็คือเล่นตอนแรกมีข่าวอยู่แล้ว
ตอนแรก อาเกิดก่อน อาเกิดที่ก็คือสองคนเนี่ยอาเกิดกับ โรแมนซาอิสเนี่ย
ครับ
อืม
ที่มีปัญหาบาดเจ็บ
ใช่
ครับ
แล้วชื่อประกาศมาตอนแรกเนี่ยลงทั้งคู่
อ่าฮะอ่าฮะ
อืม
ปรากฏว่าพอลงจริงเนี่ยอาเกิดหายไปละ
อ่าฮะ
อ่าอ่า
คือลงไม่ได้
แปลว่าอาจจะแบบไม่ไหวจริงๆก็ต้องเปลี่ยนแล้วเล่นไปประมาณ20นาที
อืม
ก็ซาอิสเจ็บอีก
ซาอิส ออกอีกแต่ว่าในการเปลี่ยนตัวออกอ่ะมันเหมือนกับมันจำเป็นต้องเปลี่ยนแบบนี้อยู่แล้วด้วยพี่ป๋องคือโดนนำ
อ่า
อ่าใช่ใช่ใช่
ก็ไม่จำเป็นต้องเล่นหลัง3แล้ว
อ่าใช่
อืม
ก็เลยเล่นเซนเตอร์แบ็กแค่2
ใช่ ใช่
ใช่
แล้วก็ใส่มิดฟิลด์เข้ามาอีกตัวหนึ่ง
อ่า
ใช่ใช่ใช่
เกมก็ดีขึ้นนะ
แล้วเกมสู้ได้เอาใช้ว่าสู้ได้เลยนะ
เกมก็ดีขึ้น
ก็นี่ก็ต้องชมโค้ชนะ
ฮะ
โอเคมันอาจจะเป็นจังหวะประจวบเหมาะที่ซาอิสเขา
สถานการณ์อ่ะ
แล้วสถานการณ์ด้วยแต่ว่าพอปรับแล้วเกมมันดีอ่ะ
อืม
กลายเป็นเก
ใช่ใช่
แล้วก็เราก็เห็นว่าโมร็อกโกเนี่ยเขาก็
มดี
ถ้าเล่นเกมรุกเขาก็เล่นได้ดี
อ่าฮะ
อันนี้ต้องถามพี่จอมก่อนเพราะว่าพี่จอม5นัดที่ผ่านมาไม่ได้ดูโมร็อกโกเลยใช่ไหม
ไม่ได้ดูเลย
อืม
เห็นครึ่งแรกเขาเป็นไงบ้าง
เห็น ก็โอเคคือให้บอลกันแม่นยำ
แม่นนะพี่
ให้บอลกันแม่นยำแล้วก็เคลื่อนที่ดี
อืม
ใช่แล้วตัวมันเอาตัวรอดได้อะไรอย่างเงี้ย
นะ แล้วก็ เนี่ยพอบุกแหละมันสร้างความเขาเรียกว่าลำบากใจฝรั่งเศส
โอ้
อืม
ผมสังเกตเห็น หน้าของฮูโกโยริสอะ
เออ
มีแบบเป่าปากมีแบบเหนื่อยอะมีแบบเฮ้ยมันน่ากลัว
อ่า
มาเป็นชุดเหมือนกันนะช่วงหลัง
เว้ยอะไรเงี้ย นะแต่ฝรั่งเศสเนี่ยนะฮะเขาก็รอจังหวะอยู่เหมือนกัน
ใช่อันเนี้ย
อืม
นะคือโมร็อกโกดันดันดันมาเนี่ย เอ็มบัปเป้เร็วมากก็ต้องระวังแต่ตราบใดที่ยังนำอยู่แค่1ประตูเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นได้
ใช่ใช่
ใช่
คือที่บอกคืออย่างที่บอกว่าคือฝรั่งเศสอ่ะคือเราก็รู้ว่ามันต้องเล่นแบบนี้แหละแต่ว่าโมร็อกโกอย่างที่บอกบูว่าถ้าบูไม่ได้ดูมาก่อนเนี่ยโมร็อกโกมันเล่นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะ
นะฮะ ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
มันเล่นแบบนี้มาตั้งนานถ้ากุยใช่ไหมจริง
ความ บอลแม่นบอลสั้นบอลอะไรเงี้ย
อืม
มันเล่นแบบนี้มาตั้งนานเลยเฮ้ยไอ้ทีมเนี้ยไม่เบานะ
เออ เออเออ
อืม
เออ
ก็วันนี้เราได้เห็นโมร็อกโกทำเกมบุกมากกว่าที่ผ่านมาแ
อ่าใช่
ครับ
ต่หมายถึงว่าบอลจังหวะเซตบอลจังหวะเคลื่อนที่
อืม
มันเป็นทรงเนี้ยมันเป็นสไตล์นี้คือบอลมันไหลไม่ได้
อืมอืมใช่
อืม
คล่องแต่ว่าวันนี้ก็ถือว่าเป็นโชคดีนะสำหรับแฟนบอลนะว่าฝรั่งเศสนำก่อน
ใช่
โมร็อกเราได้เห็นโมร็อกโกแบบเปิดเกมรุกได้อย่างมากขึ้นน่ะ
คือดูแล้วไม่ง่วงอ่ะ
ไม่ง่วงไม่ง่วงแน่สนุก
ครึ่งแรกดูแล้วไม่ง่วงเลยอ่ะ
ย้อนกลับไปจังหวะที่ฝรั่งเศสได้ประตูนำนะทุกท่าน
อืม
พอดูภาพช้าเนี่ย มันเห็นแบบ ผู้รักษาประตูคุณกุยพี่ป๋องเมื่อกี้เรา
โบโ
อ่
ก็พูดถึ
น่
าคุยกันอยู่
ง ผู้รักษาประตูไปยืนณจังงัง
เขาออกมาแล้ว
นิดนึง
ไปยืนจังอ่ะ
ออกไม่สุดใช่ไหม
คือทำไมไม่พุ่งเข้าไปหาไอ้คน
ใช่คือถ้า
เออ
ที่ฟาด
ออกไปอีกสักนิดนึงอ่ะ
คือบีบให้มันแคบลงเขาไปเลือกยืน
อืม
ยืนแล้วกลางแขนกลาง
เพื่อป้องกัน
หรือกลัวไปชนแบบไอ้เมื่อ
ขาเงี้ย
ก็อาจจะกลัวเสียจุดโทษ
วานเปล่า
ก็มี
ก็
อาจจะเป็น
สิทธิ์ก็
เสียโทษ
ไปได้อะไร
เป็นไปได้
แต่ถ้า
อย่างเงี้ย
เข้าไปอีกแบบว่าเข้าไปเลยเนี่ยมัน
มุมก็
อืม
ก็บังมุมก็จะแคบใช่ไหม
จะแคบ
อืมอืม
แต่มันก็ยิงเข้าแบบเสาแรกนะ
อืมเข้า
อ่
เข้ามาสวยเหมือน
เสาแรกแล้วตรง
า
กัน
เสาแรกมีคน
มีคน
มี
ยืน
คุม
คนยืนคุมอยู่แต่เตะวืด
คุมเส้นอยู่อีก
เตเวิร์ด
แต่มันเร็วไงพี่ป๋องมันเร็วมันเร็วแรงมันเร็ว
เตะวืดโอ้มันเร็วมันแรงด้วยบอลน่ะ
โอ้ตอนนี้คนไม่ถามเรื่องเกมมาเลยครับ
นะฮะ
อ้าวทำไมล่ะฮะ
ถามเรื่องพี่ป๋องซ้อมยังไงใช้ลูกเปตองซ้อมจริงหรือเปล่า
<laughs>
เออเรื่องนี้ที่
ก็
พี่ใช้ลูกเปตองซ้อม
เขาลือกันยังไงพี่
ผมใช้ลูกเปตองแล้วก็ลูก
แทนลูกบอลเหรอ
ลูกไปตรงมันหนักนะพี่
แก้ว ใช่ฮะ
แล้วพี่มงหรือยังไง
มาโอ้โหนี่เกินไป
อ่า
ก็ใช้เท้าแหละใช้เท้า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 เดาะแต่ก็เดาะไม่ได้
ใช้เท้า
มันช่วยทำให้เรายิงบอลแรงขึ้น
เยอะนะ ใช่แล้วก็มีซ้อมกับลูกไอ้ลูกแก้วอ่ะ
ฮะ ลูกแก้ว
ลูกหินน่ะ
อ๋อลูกแก้ว
ลูกหินลูกแก้วอ่ะ
อ๋อเพิ่มทักษะ
อ่า
มีหน้าบอลมันติดเท้าเลย
ถูกต้อง เนี่ยพวกมันเนี่ยมันชอบอย่างเงี้ยเหมือนมันไม่เชื่อเราไง
เออหัวเราะไอ้ป๋อง เออ
ถอนหายใจทำไมเนี่ย
เขาจะมีเปลี่ยนอีกนะ ครึ่งหลังเดี๋ยวกำลังจะเริ่มแล้ว
อือฮึ
เขาจะเปลี่ยนใครเนี่ยหมายเลขอะไร25เหรอ
25
15เหรอครับ
25
25
มัสลาอุยออก
ก็เป็นยาเฮียอาร่าลงมา
อืม
อืม
นะก็จะมีการเปลี่ยนตัวอีกแต่ว่าเขาเปลี่ยนตัวก็โอเคนะสำหรับโค้ชของโมร็อกโกเนี่ย
เฮ้ยโค้ชเขาเก่งนะโอเคนะ
โอเคเลยอ่ะ ทีมชุดนี้ดีจริงๆนะโมร็อกโกชุดนี้อ่ะครึ่งหลังนี่กำลังจะเริ่มแล้ว
จ้า
พี่ป๋องพี่จอมมาว่าจบใน90นาทีไหมถามตรงนี้
เขายังเชื่อว่าฝรั่งเศสยันอยู่เอาอยู่
อ่ะพี่เชื่อมัน
เอาอยู่
ผม
พี่
เหมือนกัน
มองว่าเอาอยู่ยังเอา
ดู
แล้วมีโอกาสยิงลูกที่2เหมือนกันนะ
อยู่ อ่า
ก็คือถ้าลูกต่อไปแบบสวนปุ้งเดียวแล้วได้
ใช่ใช่
2-0 เนี่ยก็สบายละ
อ่าอ่าอ่าร่วมสนุกหน่อยคุณกุย
แต่ถ้า 1-1 ขึ้นมานี่ก็ยุ่งแล้วอ่ะ
อืม
ก็ถามคำถามนะครับนักเตะทีมชาติโมร็อกโกในชุดนี้ครับเอนเนสรีกองหน้า
ครับ
เล่นอยู่กับสโมสรอะไร
อืม
นะครับก็ตอบมาอย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะครับลีโอรวมกันมันกว่า
แฮชแท็กด้วยอย่าลืม
อือฮึ
นะครับเดี๋ยวเราไปดูบอลในครึ่งหลังกันนะครับ
มาสิ
ครับ
แล้วก็กลับมาคุยกันหลังจบเกมนะครับขอบคุณ
ครับ
อืม
ลีโอด้วยนะครับ
อืม
บอลไม่มีเบื่อ
อืม
เมื่อลงสนามนะครับลีโอรวมกันบอลมันกว่าครับแยกย้ายครับช่วงนี้ครับแล้วเดี๋ยวกลับมาคุยกันหลังจบเกมครับ
มาคัสเปิดบอลวิลเลียม ปล่อยผ่านไปที่โจชัว เจ็บเลย เป็นแมตช์ที่น่าเบื่อมากนะครับ โอ้ย เสือลงมาในสนามครับ เอาเสือเปิดบอลขึ้นหน้า มาคัสยังไง เอายิงเฉยครับ เรียบร้อยครับ โอ้โห
บอลไม่มีเบื่อเมื่อเสือลงสนาม รวมกันมันกว่า ลีโอ